ทั้งที่ชื่อมิไรแปลว่าอนาคตแท้ๆแต่ฉันเองกลับเลือกอนาคตของตัวเองไม่ได้ซะอย่างนั้นตลกดีนะคะจะโจมตีมนทําไมกันวะโจมตีแต่ประชาชนเนื่อแล้วนี่มันบ้าชั้นๆอีกพกชาติชั่วพอคิดว่าเราแต่ละคนก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อนแต่ก้มหน้าทําตามคําสั่งไปมันก็ชวนให้สิ้นหวังเหมือนกันนะคะนั่นก็คือคำตอบค่ะ เราสู้เพื่อสร้างอนาคตที่เราต้องการจะเห็นจะได้ฆ่ามันให้หมดฆ่าให้หมดงั้นทางรัฐบาลของเราและอีกฝ่ายก็เอาชีวิตคนนับพันล้านมาเสี่ยงโดยการเข้าโจมตีลิฟฟุงโคจรและประกาศสงครามใส่กันงั้นเหรอคะทำไมพวกผู้มีอำนาจถึงนี่เง่านึกนะพอแล้วอยู่เลยนะไม่ว่าเธอจะออกรบด้วยเหตุผลอะไรก็ตามจะใช้ความเปลียนชังเป็นรงผักดันชีว นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการรักษาสันติภาพแล้วการเข้าไปมีส่วนรุกรานประเทศอื่นเนี่ยคิดจริงๆใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เราทำจะนำไปสู่สันติได้วัสดีครับวัสดีครับโอเคอ่อผมปวีจากเกมครับเตอร์ทีมนะฮะครับผมจุย,ยะเทพเชนาัาจารย์ครับโอเค วันนี้ก็คือที่ที่เราที่มีมนุษย์มีคุณลุงมนุษย์เงินเดือนสองคนมาใส่ร่างวีวีกันก็คือมีนี่เป็นข่าวข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับโปรเจกต์นิวแบภาคแรกสำหรับคนไทยแต่ว่าเป็นข่าวเล็กน้อยมากสำหรับชาวต่างชาตินะฮะก็คือในที่สุดโปรเจกต์นิวแบโปรเจกต์นิวแบออริจินอลเวอร์ชันก็มีภาคไทยครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาให้ดูว่า งานมาเยอะแค่ไหนนะฮะโอเคก็คืออ่าไองานโปรเจกต์บัตรภาคไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้น้องเทพประเสริฐมาช่วยเนี่ยมันก็คงไม่ได้ออกง่ายๆเพราะมันเยอะเยอะมากๆจริงๆนะฮะโอเคแล้วก็มันเหมือนกับว่าเกมหนึ่งดานเนี่ยมันเสียงอย่าง,งอนิเมะหนึ่งตอนเลยครับผมโอเคเอน้องยุยะลองเปิด ในวิดีโอไอฟเลอร์เปิดผ่านๆให้ดูหน่อยฮะของไฟของเสียงของทุกด่านเลยโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูเสียงเสียงไฟเกมนะครับไฟเกมด่านหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทําประมาณอ่าประมาณ1อาทิตย์โดยประมาณก็ตัวตัวไฟเกมเนี่ยในหนึ่งด่านก็จะแน่นๆเลยครับใช้เวลาทำแพดไปทั้งหมดเนี่ยก็ ก็หลายเดือนอยู่ถ้าเกิดว่าตีเป็นไฟล์รวมรวมไปก็ก็มากกว่าแบบหนึ่งพันสามร้อยกว่าไฟล์เสียงเลยครับทีนี้เกมมันออกยากออกช้แล้วก็มันเป็นงานใหญ่งานช้างจริงก็คือปริมาณครับเพราะว่าแล้วก็การการการกระจายของเอกสารด้วยเพราะว่ามาไปเกมแบบเอเด็กเซดทำไปเขียนไปใช่ฮะไปใส่ว่าทำไมในเรื่องถึงออกทะเลด้วยก็คือเขียนมันเหมือนละครที่เขียนเขียนบทไปถ่ายไปเทียตอนเทียตอนเนี่ย แล้วแบบบา,บางตอนก็เขียนบทภาษาไทยบ้างบางตอนก็เขียนบทภาษาอังกฤษบ้างแล้วแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้แล้วแบบเกิดเอกสารหายบ้างเกิดอะไรบ้างแลสุดท้ายเราก็ด้วยความช่วยเหลือน้องเทพกระเช่นและก็ด้วยแบบกระบวนการการทําง,งานที่ปรปับปรุงขึ้นมาของเกมพัฒน t ทีมในปี2023ทําให้เราสามารถที่จะส่งงานออกมาได้ในที่สุดนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ ที่เสียบสนุกโปรเจกต์หนึ่งบัสแล้วก็ผมดีใจมากๆผมดีใจจริงๆที่โปรเจกต์หนึ่งบั Version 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 สเวอร์ชันออริจินอลเวอร์ชันภาษาไทยออกเต็มตัวทันที23ดานเนี่ยมันเหมือนกับอนิเมะอนิเมะฟอร์มใหญ่หนึ่งซีซั่นเลยนะฮะก็ถ้าเป็นอนิเมะยุคนี้ก็คือสองซีซั่นแล้วก็เราอยู่กันทั้งภาคชุดนี้มาก็สิบปีแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องยุยะจะอยู่กับเรา คนงานสุดท้ายงานสุดท้ายที่เขาช่วยงานเราก็คือเขาช่วยปิดงานโปรเจกต์วัดออริจินอลเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะขอบคุณอีกครั้งนะครับผมโอเคเอ,อยู่ยากมีอะจะคุยกับมีจะพูดก่อนที่เราจะไปโชว์กเกมเพย์อะไรวิดีโอไหมครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเกมคาบเตอร์ทีมและซีรีส์ยิมบัตเสมอมานะครับผมผมดีใจมากที่ได้มาทำงานนี้ครับแล้วก็ <laughs> มันเป็นการเป็นการที่แบบผมชอบไปไป,ไปงานหนึง่งเลยครับผมขอบคุณทุกท่านแน่นอนนะครับระบบหลักเข้าสู่โหมดทำการลบแล้วคะ่ะ อย่างน้อยก็จะเลียกไม่ยิงเข้อพิษแล้วกันนะคะสมาธิไฟใช้ได้แล้วนะคะเริ่มปฏิบัติการได้ทำลายเป้าหมายที่มากไว้ทั้งหมดระวังมาจัวเฟรมประสิทธิภาพสูงของท่าสุดไว้ด้วยข้าเลิกโจมตีมาทิ้งเฟรมหนึ่งลำ สีิพเชคนรวเร็วกันแะไม่สายติดการเอาัแค่ไปดนฆ่าตายก่อนเข้ามาก็พอสินะต้องชนะ หนูกลับแล้วนะคะตรวจจับแบทเทร์เฟมของสตรูหนึ่งลำกำลังมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวนะนี่มันไม่มีเวลาถอนตัวออกจากพื้นที่สู้รบแล้วเตรียมพร้อมการต่อสู้เดี๋ยวนี้โอเวอร์บูสเตอร์หมดแล้วผู้พันดีดออกเลย เออท่านเคยสู้กับเครื่องนั้นมาก่อนนี่คงเป็นชะตาสิเลยที่ทำให้เราเจอกันอีก,อกสามรอบร้อยโทยูเลียนากำลังอยู่ระหว่างทางมาระผูพันถ้าคุณต้านไปได้เราจะชิงความได้เปรยียบทางยิทธวิธีมาได้นั่นเหรอที่ทำให้พวกนั้นมีกำลังใจขึ้นมาน่ะเครื่องที่บินได้เร็วสามเท่าของเครื่องปกติงั้นเหรอไม่ต้องห่วงมิไรถ้าเคยชนะเขามาก่อนเธอจะชนะเขาอีก หมอเกนหนูรู้สึกปวดหัวขึ้นมาล่ะอะไรเนี่ยมีข้อมูลหลายข้อระบบนิวรอนคอนโทรลของนมื่อไรเต็มไปหมดเต็มมาจากไหนกัน,แล,แ,น,นแล้วเนจะ้าแฟมสีแดงนั่นล่ะนะ,ะพันเอกมีบางอย่างแปแแลกๆกำลังเกิดขึ้นกับมันเท่าเฟรมของคุณพันเอกได้ยินหรือเปล่าพันเอกตอบด้วยเซนนนนนโคคครรใใชช้้้้ไดดะะะะมสาา,า,า,าน,น,ะะนี่เราเห็น เปรีสีขาวน่เด็กผู้หญิงเธอทำให้ฉันถึงคนสำคัญของฉันขึ้นมาเลยเราไม่ได้อำ

เธอไม่ไดม้รู้เลยว่าเธอฆ่าคนไปเมื่อตลอดจะถึงตอนนี้ง้งเขาจะยิงแล้วหมายความว่างไงเธอเห็นเป้าหมายบนจอรถถังเครื่องบินยานรบแมาชึนเฟสอะไรก็แล้วแต่ที่นิ้งยตัวหนังสือสีเขียวบนจอเดียกการทอมใช้งาะนแล้วนะคะเธอล็อกป้าวแล้วก็กดปุ่ม,มบนคันบงงังคับหลังจากนั้นป้าหมายก็ระเบิดป้าหมายให้แล้วเธอก็ยิงองวาวุธ ซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าทุกเป้าหมายถูกทำลาย